สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คำมงคลของเราวันนี้ คำมงคลของเราวันนี้คือ คำที่ สี่สิบเอ็ด นะคะเพื่อนๆ คือคำว่า เพื่อนร่วมทาง สี่สิบสอง คือคำว่า กลับ หลังหัน สี่สิบสาม คือคำว่า สงบเย็นภายในค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครได้สามคำนี้ไปนะคะเพื่อนๆ ชีวิตเพื่อนๆก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ ถ้าเราได้เพื่อนร่วมทางที่ดี และเรา กลับหลังหัน กลับหลังหันนี่คือกลับเข้ามาข้างในใจเรานะคะเพื่อนๆ ดูแลจิต ดูแลใจ และชีวิตเพื่อนๆก็จะสงบเย็นภายในค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องมีความสงบเย็นภายในนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่อยู่ที่รีสอร์ทบ้านตาล สวยมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเดินชมนะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนร่วมทาง เราต้องหาเพื่อนร่วมทางที่ดี ที่เดินทางทางจิตวิญญาณเหมือนกับเรา แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน สอง แล้วก็สี่สิบสองกลับหลังหันค่ะ คือ คนเรามันจะใช้ชีวิตมามากแค่ไหนก็ตามแต่ แต่ผลสุดท้ายก็ต้องกลับหลังหันสงบ แล้วก็คำที่ สี่สิบสาม คือสงบเย็นภายใน แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ พี่เอาวันละสามคำเลย เพราะว่า ช่วงนี้ออกเดินทางเรียนรู้ เพื่อมาแบ่งปันเพื่อนๆนี่เลยค่ะ รักและขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมแล้วจบไปกับวิวนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะคุณลุง
เช้าอากาศดี
<laughs> ค่ะ ดูคุณลุงนะคะ คุณลุงจับปูได้ปูด้วย
อืม
โอ้
แล้วก็มี
เดี๋ยว เดี๋ยวดูปูหน่อยสิ <laughs>
กุ้ง
โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะ
ปูปลา
<laughs>
ตัวเล็ก
ไป ดูคุณลุงจับปูค่ะเพื่อนๆ และนี่คือ เพื่อนๆดูนะ เช้าอากาศดี แล้วก็เงียบสงบมากเลยค่ะ ที่นี่คือ บ้านตะนะคะ บ้านตะ ดูนะสถานที่พักผ่อนนั่งพักผ่อนยามเย็น สวยมาก ถ้าใครอยากมาที่บางสะเลนะ มาแช่น้ำแข็งขอเชิญที่นี่เลยนะคะ แต่ต้องจองแต่เนิ่นๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวพี่เองก็จองไม่ได้เหมือนกัน <laughs> คือมาแบบเร่งด่วน <laughs> แต่ก็เดินมา ชมวิวได้นะคะ พี่เอาวิ่งมาเลยแหละ พี่จ็อกกิ้งออกกำลังกายตอนเช้าอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ วิวตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาค่ะ เรือก็กำลังเข้าท่านะคะ ลาเพื่อนๆไปกับภาพวัดสวยๆนะคะ เพื่อนๆรักและขอบคุณค่ะ